อืม
ยั่วๆจ้าโอ้ เมนูยำทะเลครับยั่วๆ อืมถาดใหญ่มากเลยทีนี้ อืม
แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินฮักสาวเหลือเกิน
ไปหาเงินเฮียก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาวอ้ายคนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควาย
ตรงนี้
บางบางบาง
น้องเห็นใจอ้าย
โอเค
ไปขายควายเฮียก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
รึบเลยไง
ขายควายได้เงินสามพัน
ไม่ชอบการ
แจ่มจันทร์ได้เหลือแต่งัวไว้ไถนาสองตัว
ไปขายงัวเฮียก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
อืม อืม กินที่คะ โอ้ภาษามีดบาดจะได้ไหมคะ
มีขาดไหม
ไม่ขาดหรอกมีดไม่คมมีดอย่างเนี่ย
พริกสดกระเทียม
เพราะว่าเราจะยำปลาร้าเราก็จะใส่แค่นี้
ขายงัวได้เจ็ดพันปลาย
ส่วน
เสียดายบ่ได้ไถนาอีน้องคงบ่ว่า
ไปขายนาเฮียก่อนตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
พอยัง
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขายนาสำเร็จเสร็จดี
ส้มแตงขาว อ๋อ
บ่มีแล้วเหลือแต่ตัวเขารู้กันทั่ว
ไปขายตัวเฮียก่อนตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ส่วน
ตอนย้อนตาตอนย้
นตาตอนย้อนตอนย้อนตอน
อื้อหืออ้วนสุดแน่ๆ ใส่ก่อนแรกเลย อ่ะดีให้ดี
แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินฮักสาวเหลือเกิน
ไปหาเงินเฮียก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตา
เอาแบบเผ็ดเลยค่ะ บ้าง
ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
น้ำปลาร้านัวๆยั่วๆน้ำปลาร้า
เชฟ
สาวสาวอ้ายคนจนจน
ใช่ไหม
เออมันละลายยาก
บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอ้าย
น้ำตาล สอง
ไปขายควายเฮีย
ผมว่าใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วตาไม่ต้องใส่เยอะ
ก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ก็นั่นแหละก็ เห็นยังว่าอันนี้ใส่
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอน
ใส่แล้ว
ใช่
ย้อนตอนย้อนตอนย้อน
พอแล้วแหละ
รู้
ขายควายได้เงินสามปัน
ไม่จะเอาให้กินตา ใส่เองนะเองค่ะ
แจ่มจันทร์อ้ายเหลือแต่งัวไว้ไถนาสองตัว
ไปขายงัวเฮียก่อน
ยั่วๆครับผมยำ
เด้ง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 
ตอนย้อน
นัวยำทะเล
ยำทะเลฮะยำทะเล
ตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอน
ไม่ไหน เห็ดเองนะว่าเอง
ยั่ว
ย้อน ตอนย้อนตาตอน
ต่อไป
หอม
ย้อนตา
ไป
หอมสาระแหน่
ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อ
ใส่ไปเลยนะหอมหัว โอ้โห
น
ตีไปเรื่อย ตีเรื่อยไป อ้าติดหัว โอ้ยเต็มกระมัง
กระมังเลยครับยั่วๆ ยั่วๆเลยครับ
ติด อือหือ
อืม
น่าดื่มนะเนี่ย
อะไรขนาดนี้ ยั่วๆจ้า ยำทะเล
ขายงัวได้เจ็ดปันปาย
อือหือ สีสันจี๊ดจ๊าดสะใจครับผม
เสียดายบ่ได้ไถนาอีน้องคงบ่ว่า
โอ้ เมนูยำทะเลครับยั่วๆอืมถาดใหญ่มากเลยทีนี้
ไปขายนาเฮียก่อน
อืม
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ว้าว ว้าว ยั่วๆครับ จี๊ดจ๊าดจัด
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอน
เมนูยำแซ่บๆครับวันนี้
ยำทะเล
เมนูยำเย็น ยำทะเลครับผม
กุ้ง
กุ้งตัวโตๆครับ
อืมต้องแอดหอมเข้าไป
ว้าว
อืม
เมนู ยำแซ่บๆยามเย็นครับผมตามด้วยมะระ
อืม
สุดยอดสวัสดีครับ